สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เรามาดูเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อหนึ่งนะคะ เกมนี้ครึ่งแรกลิเวอร์พูลอาจจะเล่นไม่ค่อยดี ครึ่งหลังโซบอสไลลงไปทำให้เกมรุกดูดีขึ้น การเล่นเป็นทีมดีขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะโซบอสไลยิงลูกระยะไกลอันสวยงามของเขาอะทำให้นึกถึงสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็เกมนี้กัปโปก็สามารถยิงตีเสมอให้ทีมลิเวอร์พูลได้ รูปเกมลิเวอร์พูลในครึ่งหลังดูดีขึ้น pressing เร็วขึ้นนะคะ การทำบอลก็เร็ว เกมรุกดูดีไลอันคาเซนเบิร์กก็เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี เกมรุกในลูกที่สามที่โชต้ายิงไขว้หลังสุดยอดมากเลยค่ะ ส่วนเกมรับที่มี wataru endo ในแนวรับก็เล่นได้ดีนะคะ มีความมุ่งมั่นป้องกันการทำประตูของคู่ต่อสู้ได้ดีจนตาบวมเลย ส่วนคอสซ่าก็เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีความมุ่งมั่นเหมือนกัน ประตูสุดหล่อก็ป้องกันการยิงของคู่ต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยม ความยอดเยี่ยมของโซบอสไลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บอส อ่าเจอเก้นคล็อปชอบมาก นักเตะที่มีความมุ่งมั่นอย่างนี้นะคะ ช่วยทีมได้นะคะ รอบที่สี่ที่เราต้องไปเจอกับบอร์นมัธนะคะ เราไปเยือนเขา รอบนี้เราต้องทำให้ได้นะคะ ขอลิเวอร์พูลโชคดีสู้ๆค่ะ